ยันต์สาริกาคู่ ยันต์สาริกาคู่ พุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมเป็นเลิศ ใครชอบของแรง มากด้วยพลังเสน่ห์ ดึงจิตดึงใจ ให้คนรักหลงไหล ไม่ไปรักคนอื่น รักเราคนเดียว อย่าพลาด ก่อนคนรักเราจะตีจาก ว่ากันถึงเรื่องความเชื่อของคนโบราณ ที่เขาศรัทธาบูชาเครื่องรางของขลัง และการสักยันต์ เป็นรูปนกสาริกา หรือสาริกาลิ้นทอง เป็นของขลังที่ใช้เสริมเสน่ห์เมตตา โชคลาภ พูดอะไรใครก็ชอบ พูดอะไรใครก็หลง พูดอะไรใครก็เชื่อ เรามักจะได้ยินข่าวคนดังๆ คนที่มีหน้าที่การงานดี มักจะไปลงคาถา สาริกา หรือสาริกาลิ้นทอง เพื่อเสริมสร้างเสน่ห์เมตตาให้กับตนเอง เพื่อจะได้มีการมีงาน มีคนนิยมชมชอบ สนับสนุนผลงาน ให้มีเงินมีทองนั่นเอง และที่สำคัญจะทำให้โชคดี สาริกาลิ้นทอง ในความเชื่อของโบราณนั้น เป็นนกชนิดหนึ่งที่มีเสียงไพเราะ และจะส่งเสียงไพเราะที่สุด ในตอนช่วงหาคู่ ดังนั้น เราจึงมักเห็นของขลังชนิดนี้เป็นรูปนกหรือนกคู่ และยังเชื่อกันว่า หากใครมีสาริกาลิ้นทองไว้ติดตัว เวลาจะไปเจรจาการงานใดๆกับใคร ก็จะประสบผลความสำเร็จทุกประการ พูดจาอะไรก็มีแต่คนฟังคนเชื่อ มีอำนาจในการต่อรอง และยังมีการทำสาริกาในหลายรูปแบบ เช่น ลงคาถาตามร่างกาย เจิมตามร่างกาย หรือแม้แต่การสักหมึก สักน้ำมัน แล้วแต่สายแตกต่างกันไป นกสาริกา นกมหาเสน่ห์ ของดีค้าขาย เมตตามหาเสน่ห์ เจรจาต่อรอง นกสาริกา เป็นนกที่อยู่ในป่าลึก มีปากหนาสีแดง มีสีสันสวยงาม และมีเสียงที่ไพเราะน่าฟัง นกสาริกา เป็นนกที่ทางไสยศาสตร์ ให้เป็นนกแห่งการเจรจา ต่อรอง การงาน การค้า หรือเรื่องความรัก คุยกับชายหรือหญิงให้เขาพอใจ ในตัวผู้บูชา นกสาริกามหาเสน่ห์ นกสาริกาเป็นของขลังพลังอาถรรพ์ที่มีพลังอำนาจมาจากเบื้องบนสวรรค์ คนสมัยโบราณนิยมกันมาก มีมานานแล้วหลายร้อยปี ใครมีบูชาไว้ จะเป็นที่รักใคร่ พูดจาสิ่งใดก็น่าฟัง ไม่ขัดหู บางองค์มีความขลังแรงมาก ถึงขั้นพูดจาแล้วคนเชื่อในคำพูด ไปจนวันสุดท้ายของชีวิต นกสาริกาใช้ไปทางเสน่ห์ พูดคุยเพื่อเข้าสังคม นกสาริกาของอาจารย์ที่มีอาคมแก่กล้า มักจะทำให้ลูกศิษย์ลูกหาไว้บูชากัน มีทั้งขนาดพกพา หรือขนาดวางตั้งโต๊ะ พระอาจารย์บางท่านจะทำเป็นสีผึ้งสาริกา ตะกรุดสาริกา หรือยันต์สาริกาลิ้นทอง ทั้งหมดที่กล่าวมานี้มีพุทธคุณเท่ากัน ความแรงขลังและรูปแบบนั้นก็อยู่ที่พระอาจารย์ผู้สร้าง ว่าจะทำมาในรูปแบบใด แต่ถ้าเอาแบบแรงจริงๆ ขนาดเสน่ห์ฝังเนื้อก็ต้องทำการสักยันต์สาริกากับอาจารย์ศรีหราชหมื่นยันต์ที่มีความขลังโดยเรียนมาโดยตรง ถึงจะได้พุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถึงขั้นบางท่านเมื่อสักไปแล้วไปลองของได้แฟนได้ผัวได้เมียกันมาแล้วนักต่อนนัก อันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อาจารย์ศรีหราชหมื่นยันต์ผู้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเกจิอาจารย์สักยันต์ที่มีชื่อเสียงอยู่แถวหน้า ท่านมีลูกศิษย์ลูกหานับถือกันมากมาย ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ เพราะท่านเปิดสำนักมายาวนานกว่า สิบ ปีแล้ว ตลอดจนประสบการณ์จากศิษย์ที่ได้รับการสักยันต์ไป ต่างเล่าขานประสบการณ์เป็นเสียงเดียวกันว่าเสน่ห์รุนแรงของสั่งได้